สวัสดีคุณคุณที่รัก ในฐานะปรมาจารย์ คุณกำลังมีชีวิตอยู่ ในระดับจิตสำนึกเช่นนี้ เรียกพลังงานมาสู่รูปแบบทางกายภาพ ที่คุณเสริมพลัง คุณยกระดับ คุณสร้างแรงบันดาลใจ เพียงแค่เป็นตัวคุณ คุณอาจไม่พูดอะไรเลย แต่คุณยังสร้างแรงบันดาลใจ แต่คุณส่องสว่าง แต่คุณกลายเป็นแม่เหล็ก แสดงให้โลกเห็นว่าคุณเป็นใคร คุณอาจจะพูดอะไรไม่ได้เลย แต่การมีอยู่ของคุณมีพลัง ภูมิปัญญาของคุณมีพลัง จิตสำนึกของคุณมีพลัง ความสามารถในการรัก โอ้ มีพลังงานมาก และความสามารถในการสร้าง และความสามารถในการสร้างความเป็นจริง และความเข้าใจ จิตสำนึกเรียกพลังงานออกมาในรูปแบบแสง แสงที่เคลื่อนเข้าสู่ประสบการณ์ของคุณ และแสงคือสิ่งที่สร้างความเป็นจริงให้กับคุณ คุณเล่นในจินตนาการของคุณ โดยรู้ว่ามันคือแสงสว่าง โดยรู้ว่าคุณคือแสงสว่างที่นำทางคุณ เมื่อเราบอกว่าตามพลังงานแล้ว ปล่อยให้แสงนำทาง คุณจะรู้ว่านั่นคือแสงสว่างของคุณ คุณรู้ไหมว่ามันเป็นแสงที่คุณเรียกออกมาผ่านจิตสำนึกของคุณ และการเรียกพลังงาน และตอนนี้ก็มีแสงสว่างที่เป็นที่รู้จัก เข้าใจและรับรู้ และแสงนั้นกำลังนำทางคุณ แสงนั้นก็คือคุณ และแสงนั้นกำลังส่องสว่างศักยภาพ และแสงนั้นคือคุณ แสงนั้นกำลังสร้างความเป็นจริงของคุณ และแสงนั้นคือคุณ แสงนั้นกำลังส่องสว่างในจินตนาการของคุณ ถึงประสบการณ์ที่คุณต้องการย้ายไปสู่รูปแบบ และมันคือแสงของคุณ และคุณไม่จำเป็นต้องสร้างขั้วแห่งความมืดเพื่อทำความเข้าใจว่าคุณคือแสงสว่าง และแสงสว่างของคุณนั้นคงอยู่ตลอดไป และเป็นนิรันดร์ มีอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่ง ความมืดจะเกิดขึ้น เมื่อคุณลืมไปว่าคุณคือแสงสว่างเท่านั้น นั่นคือทั้งหมดที่เคยหมายถึง ไม่มีการต่อสู้อันยิ่งใหญ่เกิดขึ้น ระหว่างพลังงานแห่งความมืด และแสงสว่าง คุณไม่ใช่คนงานที่นี่ คุณคือแสงสว่าง คุณไม่จำเป็นต้องสร้างขั้ว บางทีมันอาจจะทำหน้าที่ในการนำระดับจิตสำนึก หรือการตระหนักรู้ที่เหนือขั้วมาสู่ความรักที่บริสุทธิ์ แต่มีแสงสว่าง และแสงสว่างเท่านั้น และครั้งเดียวที่ความมืดคือ เมื่อคุณลืมไปว่าคุณเป็นแสงสว่าง และเป็นแสงสว่างทั้งหมดของคุณ นั่นเป็นเพียงความโง่ คุณไม่มืดมน ภายนอกคุณไม่มีอะไรมืดมน คือที่มืดมนของจิตวิญญาณ เป็นเพียงการที่คุณปฏิเสธตัวตนที่แท้จริงของคุณ คุณแยกตัวเองออกจากสิ่งที่คุณเป็น คุณแยกตัวเองออกจากแสงสว่างที่คุณเป็น คุณปฏิเสธความรักที่คุณเป็น คุณปฏิเสธคุณค่าอันไม่สิ้นสุดของคุณ และความมีค่าของคุณ คือเหตุผลว่าทำไมคุณถึงได้สัมผัสกับค่ำคืนอันมืดมนของจิตวิญญาณจะสิ้นสุดทันทีที่คุณจำได้ว่าคุณคือแสงสว่าง และทุกสิ่งกำลังเกิดขึ้นเพื่อคุณ และนั่นคือทั้งหมดที่นี่เพื่อคุณ และเมื่อคุณผ่านบางสิ่งในร่างกาย หรือผ่านการเปลี่ยนแปลงในชีวิต หรือผ่านการเปลี่ยนแปลงทางธุรกิจ ความสัมพันธ์ อาชีพ หรือสถานการณ์ทางการเงิน คุณจะรู้ว่าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพื่อคุณ คุณรู้ไหมว่ามันไม่ได้แตกสลาย มันล้มลงเข้าที่ มันกำลังนำคุณไปสู่บางสิ่งที่มากกว่า บางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่า เพื่อที่คุณจะได้สามารถใช้ศักยภาพสูงสุดของตัวคุณเอง เพื่อคุณจะได้เป็นได้ทุกอย่างที่คุณเป็น ปลุกเราทุกท่าน นำทุกท่านเข้าสู่การตระหนักรู้ถึงทุกสิ่งที่คุณเป็น ฉันรู้ว่าฉันเป็นใคร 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 และไม่ต้องเดินไปมา แล้วบอกว่าฉันเป็นอาจารย์ ฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญ เฮ้ คุณรู้ไหม ฉันเป็นด็อกเตอร์ คุณจะไม่ต้องพูด เพราะว่าคุณถ่ายทอดมันออกมาชัดเจน ผ่านการสั่นสะเทือน ผ่านจิตสำนึก ผ่านการแสดงตน ผ่านแสงสว่างในดวงตา ผ่านความรักในหัวใจ มันจะเป็นที่รู้จัก โดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไรเลย ดังนั้น ทำสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ทำสิ่งที่สนุกสำหรับคุณ สร้างสรรค์ สร้างสรรค์ สนุก เล่น สร้างสรรค์ ขอให้สนุก ทำสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ทำสิ่งที่คุณรัก สร้างสิ่งที่สนุกสำหรับคุณ ปรับแต่งประสบการณ์ที่คุณต้องการได้รับ เพราะมันสนุกสำหรับคุณ เพราะพวกเขาสนุกสำหรับคุณ ไม่ใช่เพราะคุณมาที่นี่เพื่อช่วยโลกที่แตกสลาย ไม่ใช่เพราะคุณมาที่นี่เพื่อปลุกทุกคน ไม่ใช่เพราะคุณมาที่นี่เพื่อลากพวกเขาออกจากความมืดสู่แสงสว่าง เพราะฉันรู้ว่าฉันเป็นใคร ฉันรู้ว่าฉันเป็นใคร ฉันคือแสงสว่าง ฉันเป็นเจ้านาย ฉันคือผู้สร้างที่ทรงพลัง ฉันเป็นผู้สร้างภายในการสร้างสรรค์ของฉันเอง คุณรู้ คุณสร้างเกม และตอนนี้ก็ถึงเวลาเล่นเกมของมาสเตอร์ ซึ่งเป็นเกมที่มาสเตอร์เล่น ถึงเวลาเล่นเกมที่สนุก เกมสร้างประสบการณ์ที่สนุกสนาน สร้างสรรค์สิ่งที่สนุกสนาน มีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ในกระบวนการสร้างสรรค์ตลอดเวลา สร้างความรักในความสัมพันธ์ของคุณมากขึ้น สร้างความสามัคคีในความสัมพันธ์ของคุณมากขึ้น สร้างความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นตลอดเวลา สร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นตลอดเวลา สร้างอิสระมากขึ้นตลอดเวลา สร้างตลอดเวลา เพราะคุณปล่อยให้พลังงานต้นกำเนิดของทุกสิ่งที่คุณเป็นอย่างเต็มที่ เพราะคุณส่องสว่างเต็มที่ เพราะคุณอยู่ในอำนาจของการมีอยู่อย่างเต็มเปี่ยม ฉันรู้ว่าฉันเป็นใคร เรารักคุณเสมอ